สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี เจอกันอีกแล้วยามมื้อแลง แดดแดดลมลมตก
เออ
ใส่ชุดสวย
ลมตก
แดดแดดลมลมตก มามามา
มามา
คุณหนูนะคะ คุณหนูอุ้ม มาด้วยชุดสวยๆ ชุดยางอยู่กับบ้านค่ะ บ่มีเวียกมีงานหยังดอกยางเลาะบ้าน สาวขาเลาะเลาะไปเรื่อยๆให้ผู้เบาเหลือใจ
ผู้บ่าวเหลือใจ
เลาะมองนั้นแล้วก็เลาะมองนี้ กับคุณนายมีตังนะคะ คือคุณหนูค่ะ คุณหนู คุณหนูอุ้มนะคะ เห็นงัวบ่นั่น งัวงัว
งัว
ย่านงัวบ่
งัว ไป มายังมาหยันหยันยังงัวไป
อีหลายย่านงัว
งัว ไงไว้เนาะ
ไงเร็วแฮะ ย่านงัวเร็ว เลแนมแล้ว
ประมาณหนึ่ง มาอยู่ไหม ออกออกไปทาง
คุณหนูอุ้มนะคะ
แล้วเราไป แล้วเราไป ฮะ เดี๋ยวไปหา มามา
ไปไป
มามามา มามามา
มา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 
มาเร็วเร็ว
บรรทายนะคะ
มา
สาวไล่ดอกค่ะดอก คุณนายดอกค่ะ พ่อใหญ่อุด คือรถดิน แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ลงดอกว่ามีดิน
คุณมาถามเหรอ
บ่เห็นรถแล่นมาซื่อๆ คุณนายลายดอก ฮะเก็บได้หญ้าในทาง
อ้าว เดี๋ยวเอามาให้
แต่งตัวสวยๆนะคะ ย่างเลาะบ้านค่ะ บ่มีเวียกบ่มีเวียก ได้เวลาเลาะ สำรวจพื้นที่นะคะ ไปแล้วคุณ เออ สะสู่สะใส
ขึ้นมาเลย
ยังบ่ทัน ยังบ่ทัน
นะตีกัน นะ
แน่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 วัยรุ่นสิตีกัน อุ้มสิไปหามเขาตี เปิงเจิงเปิงเจิงเปิงเจิง
นี่ ดังดังกันเนาะ
ฮะ
มันช่วยกันดังด้วยกัน
<laughs> ดังคือกัน
นี่คือพระผูนี่เลย
เอ้ยท้อง ยางเลาะบ้าน ตินไงง่อง คุณชายทองนะคะ มากับคุณชายทองแล้วก็คุณนายมีตัง คุณหนูอุ้ม สวยประลำประเหลือ
นะ
ท้อง
พ่อไปไหน
ท้องหาเลาะข้างทาง
มา หาป่าจะเข้า
เพอเวอร์เพอเวอร์มาแล้ว
โอ้ คือได้รถออกรถไหมเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ
<laughs>
ว่า
แต่งตัวงามๆซื่อๆนี่แหละค่ะ
เล่นเล่น
ย่างอ้อมบ้านแต่งตัวงามๆย่างอ้อมบ้านค่ะ
ไปไปไหน ไป เอาป่าไป เล่น กล้าแล้วกล้าแล้ว เสียงเลย ไปไปเอารถมาใหม่นี่ ขั้นเท่าไหร่นี่ที่ไหนยายขายก็ได้
เป็นอย่างข่อยย่างยากเตะ
ยางไงเนาะ
ย่างข่อยเมื่อย
เออ เออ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  ขั้นเท่าไหร่ ฮะ ป้า ไปแล้วพ่อ
ไป
ขั้นเท่าไหร่ นี่ไหม โอ้คนมีเงินตัวนี้
ถอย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 มาอย่างปองนี่มาอย่างปองนี่ ฮะ
มามามา มาพี่มาพี่ มาพี่ มา ขยันมาทำงาน แต่เมืองนอก
คนงานโอ้ ลืมดูคนงานบ้านสาวแก้วป้านโอ้ ฮัลโหล คนงานบ้านสาวแก้วนะคะ <laughs> เหนื่อยไหม หมูเลี้ยง
เจ้าว่าว่าภาษา
<laughs>
ได้แล้วเสียง เดี๋ยว
เสียงว่าแอ๊ะแอ๊ะไม่เหมือนไอ้แก้วหรอก ร้องทิ้งบ้านแตก
ตัวบาดแตก
ท้อง พอไปหาอะไรโอ้ไปเยี่ยวรดน้ำต้นไม้ฉัน
เขาว่าขาดสาร
ไปทางไหน
ขาดสาร
เอาให้ค่าค่าสองร้อยห้าสิบ
เก็บแล้ว ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาเจ้า
เป็นไงธุรกิจปลาน่ะ
ปลาก็ไปเรื่อยๆอยู่ครับแต่ยังไม่ใช้นี่ยังไม่หมดเลยครับ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาส่งบ้านนี้แหละ
เอา
แต่เราดูก่อน
ยังไงนี่พูดว่ายังไง
หาเสือ
ถ้าเสือก็อย่างนั้น
ก็พี่มนต์สั่งไว้มามามาให้บ้านแก้ว ยังมาไม่ถึง
ปลายังไม่โตใช่ไหม
ใช่ปลาโตไม่ทัน
ตัวอยู่แต่ไอ้คนวานที่ไปไม่รอด
ไม่ใช่ ออเดอร์มันยาว
ออเดอร์เยอะ
<laughs> ไม่ไม่ใช่ไม่มีปลาหรอกนะแต่ออเดอร์ยาว
เออ เออ
ออเดอร์เยอะ
ต้องไปหาตัวสิ
แต่เดี๋ยวช่างไปเรื่อยแท้ตายตีหนากับพ่อแล้ว
เขาพูดแบบว่าโอ้โหบริษัทยักษ์ใหญ่เลยนะจองปลาไว้เมื่อไหร่จะได้เขาบอกโอ้ยออเดอร์ผมยาวเหยียดเลยเขาบอกโอ้โห บ่อปลาเขาต้องรอ
พี่เกี่ยวไปอาบน้ำดิ
ฮะ พูดกันอาละวาดทั้งวันเลยช้างแขกด้วย
เป็นไร
แหกปากร้องมันเราโอ้
เป็นไรเอาลองกิน
โหมันร้องเสียงดังมันกินกล้วยเป็น กล้วยสองถุงมันตัวเดียว
เออ
โอ้ยขาดขาดเจ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพัก
เพื่อครับ
ฮะ อีกอีกแล้วขันขาพัก
อุ้มจ๋า
ขาเออยัง
เหนื่อยแล้วกำลังกินพันด้วยอ้าวถูเข้าไป
โอ้ยเปียกโป่งรถเลยมัน
ถูเข้าไป
กระโปรงรถเลย โป่งรถเลย
อุ้ยโตเร็ว
ขาดขาด
ถูเข้าไป อุ้มแก้มปัง
เอา เอา โป่งรถเลย เอ๊ะ
มีเวียกมีงานแต่งตัวงามๆย่างหาอ้อมบ้าน
ช้างเด็กช้างเด็กเยอะเนาะ
<laughs> จ้า
ค่าย
อ่าย่างหาเลาะสาวขาเลาะเนาะ
หากินกัน
นะอูดสมัยก่อนตัวนิดเดียวเองนะเมื่อสี่ปีที่แล้วเนาะ
ครับใช่ครับ
อืม
ตอนยังเล่นอยู่เลยอ่ะ
<laughs>
แม้ข้าวอาหารยังดีมันเสิร์ฟเราอะไรรู้ไหม อะไรนะกระบกหรืออะไร โอ้ยกินก็ยากกินก็เย็น <laughs> ไม่เคยเห็นเนาะ
บุกบุกเลยมาใหม่ๆ
ท้อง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 
โอ้ระบุอยู่นะจับผูกเลยนี่มาเนี่ย
อยู่น้ำกันกับทิตีกัน
เอา
ขึ้นได้เหรอ
ยกบ่ขึ้นยกบ่ขึ้นหนักหนัก ขาดขาดขาด
มือ เราอุ้ม เมื่อก่อนต้องมาเห็นอะตัวนิดนึง
อืม เดี๋ยวนี้ใหญ่แล้วโตแล้ว
อาเจียงมานี่ อ๋ออ๋ออ๋อเอาเอาเอา
ขาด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 
ครับ
ขาดตรงไหนไหม
ออกอย่าบอกก้นขาด เสาคนนี้แล้วสิหัก
โอ้ยตัวเล็กมันเสียงดีนะ
ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกทุกท่านนะคะก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวอุ้มบุญนะคะ
อะไรจ๊ะ เอาจังเลย
คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ